พยายามนะ ที่จะ <coughs> ฝึกฝนตนเองให้มากทำให้มากเจริญให้มากเราก็จะได้สิ้นสงสัยไปเรื่อยๆสุตตะพวกเราก็คงมีอยู่ ตามสมควรพอประมาณกันแล้วซึ่งอย่างน้อยเพียงแค่รู้ว่า สำรวมอินทรีย์อยู่กับลมหายใจเข้าออกแค่นี้ก็เพียงพอนะ ที่พระเจ้าบอกเป็นธรรมอย่างหนึ่งที่เมื่อทำแล้วเนี่ยจะทำให้เข้าถึงอรหัตผลหรือว่าอนาคามิผล นะ ธรรมอย่างหนึ่งนั้นคืออะไรก็คือ อานาปานสติ นะเมื่ออานาปานสติบริบูรณ์เป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เป็นเหตุให้โพชฌงค์ทั้งเจ็ดบริบูรณ์เป็นเหตุให้วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ นะ นี่คือเหตุปัจจัยของเขาดังนั้นเรา ทั้งหลายก็ ย้อนกลับมาสร้างเหตุก็คือ หมั่นเจริญอานาปานสติเรื่อยๆ เท่านั้นเองพยายาม ทำให้มากเจริญให้มาก เหมือนกับพระเจ้าบอกกับพระนนท์ซึ่งเป็นผู้ที่มีสุตตะ มากแล้วเนี่ย ก็ เน้นกับพระนนท์อย่างเดียวว่าให้ทำให้มากเจริญให้มากแล้วจะสิ้นสงสัย ดังนั้นเราก็พยายาม นึกถึงลมหายใจเข้าออก ซึ่งนั่นก็คือการนึกถึงกายนั่นเองพยายามอยู่กับปัจจุบันนะเดินรู้ว่าเดินยืนรู้ว่ายืนนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอน ทำกิจการงานใดๆนะจะทานอาหารก็รู้ นะจะขับรถก็รู้ กวาดบ้านถูบ้านล้างถ้วยล้างจาน นะ ทำให้มากที่สุดจนกระทั่ง ถึงเวลานอน ก่อนนอนเราก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก จนกระทั่งหลับไป นะ นะเราก็จะได้นิสัยนิสัยใหม่ ในการอยู่กับอารมณ์อันเดียวนิสัยในการไม่แสวงหาอารมณ์ซึ่งอารมณ์อารมณะอารมณังก็คือตัวภพนะ ตัวธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ นะ เราพยายาม ละความเพลินให้ได้มากที่สุด นะรู้ตัวปุ๊บรีบละกลับมาอยู่กับลมหายใจ อันเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก หลุดไปปุ๊บรู้ตัวรีบละ ละนันทิกลับมาอยู่กับลม พยายามอย่า อย่าลืมเสาเขื่อนเสาหลักนะ กลับมาตรงนี้ให้เป็นประจำสม่ำเสมอ <coughs> ชีวิตของเราวันคืนที่ล่วงไปล่วงไปก็จะ มีแต่ความสว่าง นะมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษนะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าความเจริญนั้นจะได้ทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันไป งานทางโลกเราก็จะเจริญเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือ ตัวเหตุสมความปรารถนาคือศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญานั่นเองมันถูกรวมมาอยู่ที่ อานาปานสติได้ทั้งหมด นะอานาปานสติเนี่ยทำอย่างเดียวเนี่ยมรรคมีองค์แปดถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกัน นะ องค์ธรรมทั้งหมดเนี่ยถูกรวมอยู่ในอานาปานสติเพียงอย่างเดียวทั้งหมดได้เลยนะ ดังนั้นพระศาสดาของเราก็เลย นำ หมู่สาวกเนี่ยให้เจริญอานาปานสติ นะ โดยที่พระองค์ก็เป็นผู้ที่ ปฏิบัติตรงนี้ด้วยตัวพระองค์เองแล้วก็ชักชวนหมู่สาวกให้กระทำเช่นนี้ ดังนั้นเราในฐานะที่เรา มีศรัทธาต่อพระศาสดาเราก็พยายาม เดินตามรอยพระบาทของพระองค์ด้วยการเจริญอานาปานสติ หรือการมีจิตอยู่กับกายนั่นเองที่เรียกว่ากายคตาสตินะเป็นสิ่งเดียวกันอานาปานสติหรือกายคตาสติเป็นเรื่องเดียวกัน นะใช้แทนกันได้ นะ สำหรับคนใหม่ๆก็ ตั้งใจพอดีพอดีนะทำแรกๆเราจะตั้งใจเกินมันก็จะ ปวดหัวแน่นหน้าอกอึดอัดนะ พุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเหมือนการจับนกด้วยมือบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้เราจับพอดีพอดี นะ ไม่ปรารภความเพียรจัดเกินไปหรือย่อหย่อนเกินไป นะ ย่อหย่อนก็จะเกียจคร้าน ตึงเกินไปก็จะฟุ้งซ่านนะ ให้ปรารภความเพียรพอดี นะสำหรับพรรษานี้ก็ ฝากข้อธรรมไว้ประมาณนี้นะก็ขอให้พวกเราตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติกันเพื่อ ความเจริญรุ่งเรืองของตัวเราเองแล้วก็หมู่คณะคนรอบข้างใกล้เคียงรวมไปถึงสังคม